การห้ามกระชากผมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
อี
รู้คำตอบยกมือก่อนนะครับ
อี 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 อีครับ
<laughs> ผมชอบที่เจ้าของเพลงเขาข้ามเองนะครับอ่ะไปครับไงไป
อี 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 อี
โอ้ยนี่ชัดนี่ชัดนี่ชัดรู้ป่ะข้างล่างรู้ป่ะรู้อันนี้
อี เขาที่ยืนอยู่
เฮียอยู่ก่อนครับเฮียอยู่ก่อน
ครับผม
ตอบถูกนี่จะสวยมากๆแต่ถ้าตอบผิดนี่หมาเลยนะครับ
เอ
อ่ะไม่รู้แล้วครับ พี่กบต้องตอบเลยถ้าตอบชื่อเพลงผิดคือผิดนะครับโอกาสจะมาอยู่ที่พี่แงทันที พี่กบตอบว่า
ไม่อยากให้เป็นคนอื่น
ไม่อยากให้เป็นคนอื่นเป็นชื่อเพลงที่ถูกไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ชื่อเพลงนี้ครับผิดนะครับโอกาสจะมาอยู่ที่พี่แงครับ
แววตาฉันเป็นคนอื่น
ตอบว่า
อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น
ถูกไหมครับพี่แง ถูกต้องเฉือนกันนิดเดียวนะครับไม่เป็นไร